กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Strike CS:GO Global อีกรอบหนึ่งนะฮะ จากคลิปที่ผมลงไปล่าสุดเป็นคลิปที่เล่น map Mission Storm ก็เป็นการกลับมาของปีศาจนะครับผมแต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งคือของน้องอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยแหละคอมเมนต์มาบอกว่าจริงๆอ่ะภาคเนี้ยเป็นภาคต่อของ map หนึ่งซึ่ง map ที่น้องเขาบอกมาผมได้ไปโหลดมาแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนน้องเขาจะ spoil ฉากจบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นภาคนั้น แล้ววันนี้ก็เลยจะมาเล่นภาคนั้นเพื่อที่จะได้รู้ว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นภาคของตัวปีศาจที่มันตื่นขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map ดีกว่านะฮะเอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก็ อย่างที่แน่นอนเลยนะว่า Co-op Mission อันนี้ Western เหรอใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิด นะก็อาจจะเป็นคำที่ถูกนะแต่ว่าถ้าผมอ่านผิดอะไรก็ขออภัยไว้นะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับซับไตเติลนะฮะก็แนะนำว่าให้เปิดไว้เพื่อที่จะแบบว่าเผื่อจะได้เข้าใจในจุดที่ เราควรจะเข้าใจอันไหนที่แปลไม่ได้ก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนระดับของความยากนะฮะในเมื่อเรามาเล่นคนเดียวก็เป็นระดับ1ไปแล้วกันนะครับผม music เปิดไว้นะฮะตอนนี้ก็กดสตาร์ทไปก่อนแล้วกันนะ วู้มีขี่ม้าด้วย เป็นฉาก cutscene อีกแล้วฮะ CTX แล้วก็จาโรนะฮะนำเสนอสำหรับแมตช์นี้นะครับผม เปิดฉากมาเป็นการตัวละครที่เรากินเหล้าอยู่ฮะ แล้วมันก็พูดว่า <laughs> ยังไม่ได้พูดดีกว่าเป็นฉากคลาสสิกของ
You friggin' swine, I'll kill you!
มีเหมือนกับว่าตัวละครเราจะมีนัดตอนบ่ายโมงนะฮะ ลุกขึ้นมานะฮะ ลุกขึ้นมาเป็นตัวละครของเรานะฮะ กรุณาไปคุยกับ barman นะครับผม barman ก็คือคนนั้นนั่นเอง โอ้โห ไม่ธรรมดานั่นเนี่ยนั่นแน่อยู่เฉยๆก็กระเดเอากูสิงแล้วกูสิงเข้ามาแล้ว สิง <laughs> กูสิงเข้ามาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันกระดิกได้ด้วยอ่ะโอ้มาถึงมีอะไรล่อตาล่อใจกันแล้วเนี่ย บ้าอ่ะ อันนี้มันสิงเข้าไปไม่ได้เหรอวะเอาแล้วคนอื่นมันสิงได้เฉยเลย ดูเหมือนทุกคนในที่นี้ตรงนี้มีการเล่นไพ่กันเกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะมีคนที่ น่าสงสัยอยู่คนหนึ่งนะแล้วก็เหมือนคนนี้จะ เมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าคนนี้นี่ แจ่มไปเลยฮะ หยุดเรื่องนั้นไว้ก่อนนะฮะเราต้องมาคุยกับ barman ก่อนครับผม เล่น scroll เมาส์ได้ด้วยนะฮะ
Here, have a drink.
อ๋อมีการชวนกินเหล้าด้วยนะครับผม กินเข้ามาแล้วฮะ แล้วไงต่อ Go fuck yourself <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นคุยนะฮะ คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยได้หรือเปล่า ทำไมมาคุยไม่ได้แล้วล่ะ โอเค
You really gonna try and rob us? That alcohol must have gotten to your head, cowboy.
<coughs> แค่นี้เหรอ มีแค่2อย่างนะฮะที่เขาให้เราคุยนะครับ ซึ่งผมก็ ขอเดินสำรวจในแมปนี้สักนิดนึงนะฮะ โดยที่เราไม่รู้อะไรเลยว่ามันมีอะไรที่ไหนตรงไหนบ้าง แน่นอนว่าเราต้องขึ้นไปสำรวจข้างบนฮะ อาจจะมีประตูที่สามารถเปิดเข้ามาได้อย่างห้องนี้ แต่ดูเหมือนว่า มีขวดอะไรไม่รู้ฮะ เป็นเหมือน Easter egg แค่เราเก็บหรือไม่ก็ achievement อะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่าเราจะ สามารถออกไปจากที่นี่ได้ What the มีโจรมา Get out of here มันบอกว่าให้เราออกไปจากที่นี่ โอ้ยยิงยากมาก ถึงเลือดจะ203โอ้ยมันมีปืนกลด้วยเหรอ บางทีก็เยอะไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวแค่นี้คนเดียวเนี่ยกูคนเดียวนะเนี่ย โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูคนเดียวนะเนี่ย เอาแล้วเราเป็นตัวผู้หญิงด้วยฮะ ไม่ได้ตัวผู้ชายเลยเนี่ย ป้าเอ้ย โอ้ to checkpoint แล้วกัน นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครเราได้ด้วยนะฮะ อ๋อ ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้เกมมันพัฒนาไปไกลมากเลยครับ สามารถเปลี่ยนหมวกได้ด้วยฮะ หมวกนี้แล้วกัน อันนี้ตัวคุ้นๆเหมือนใน Left 4 Dead ยังไงเลยวะ <laughs> นี่อะไรตัวนี้ฮะ ส่วนปืนนี่เราจะ มีอยู่2ปืนเองเหรอ เอาเป็นโนวาแล้วกันนะ เราจะเป็นปืนคู่หรือรีวอลเวอร์ฮะ เป็นปืนคู่แล้วกันฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ เราไป checkpoint กันดีกว่าฮะ ชิบหายแล้ว checkpoint ไม่ได้ บ้าเอ้ย เหมือนกับว่าเราต้องไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย Do you know about Ten Fugo
How did you know?
เหมือนกับว่าให้เราคุยไปเรื่อยๆด้วย ป่ะกด
Fellas, kill them!
What the heck คือยังไงสุดท้ายก็ต้องมายิงกูอยู่ดีอย่างเงี้ยเหรอ บ้านะ
Gatling, get down!
ปืนอะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้ กูจะออกไปจากที่นี่ยังไงให้กูปลอดภัย <laughs> โอ้ นี่มันเล่นคนเดียวนี่มันเล่นลำบากอยู่กันเนี่ยแบบเนี้ย เอ้ยตายสักที cowboy ต้องใช้รีวอลเวอร์นะจริงๆอ่ะต้องมันเล่นยากอะกูเล่นอันเนี้ยเอ้ยเมื่อกี้มา <laughs> ตรงไหนอีกวะ เออให้จอดไป มีกระสุนไหมอะ ไม่มีกระสุนเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ ลูกซองด้วยเราจะต้องไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้เป็นเลข3นะฮะ Get out of here เหมือนกับว่าเขาจะให้เรา ออกไปจากที่นี่ แต่ โอ้โหมึงยิงกันกลางเมืองแบบนี้เลยนะ ชีวิต ถ้าเราไม่รีบออกไปนี่เราจะตายไหมมันเป็นเลข3หมดเลยฮะ ซึ่งผมก็ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มเลือดยังไงนะ หวังว่าที่นี่คงจะสงบลง What the นี่มันโปเกมอนเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าทำไมตัวเบี้ยวอ่ะ นี่คืออะไร โอ้ยเหี้ยกูเกือบตายไอ้สัส ที่จะโดนไปทีนี่กูตายหาเลยเนี่ย เอาเล่นเป็นลูกซองหรือว่าเล่นเป็นโนวาเดี๋ยวโนวาแล้วนะ อ๋อมี Easter egg เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ อันนี้เข้าได้หรือเปล่า เข้าไม่ได้นะฮะ เป็นเลขชี้ขึ้นเหรอ เอ้า แล้วไงอ่ะ ขึ้นมาแล้วทำไมเหรอ เหมือนจะมีอะไรนะฮะแต่ว่าไม่มีนะ บางทีดูๆแล้วก็งงอยู่ นะฮะ เราจะเลี้ยวไป อันนี้เป็นธนาคารนี่ต้อง มีตังค์ดิวะ มีไหม ธนาคารมีอะไรก็ไม่รู้อะมีขวด แล้วตรงนี้ล่ะ ฟันกล่องยังไม่ได้นะ แต่เราสำรวจเริ่มจากทางซ้ายมือก่อน ตรงนี้รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้ ตรงนี้ ไม่ให้ไปนะฮะแสดงว่า อาจจะบีบเข้าตรงกลาง รู้สึกเหมือน มีเสียงโจรรอเราอยู่ข้างหน้านี้ ค่อนข้างเยอะ เจอแล้วหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ตายไปสำรวจเริ่มจากบ้านแรก เผื่อว่าจะมีของอะไรให้เราเก็บนะฮะเป็น achievement อันนี้เป็น Deagle ซึ่งเราไม่เก็บ เพราะว่ากระสุนมันน้อย เหมือนมีเสียงอยู่บนหัว ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ๊ย No scope No scope ไป มีแค่ตัวเดียวเหรอ เอาขึ้นข้างบนฮะเผื่อว่ามีของแบบว่าลงเหลืออยู่เป็นคนชอบสำรวจอยู่ด้วย ไปได้ไหม ไปไม่ได้ด้วย ถ้าไปได้นี่ไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนข้างบนจะมี เลือดฮะ โอ้ ตรงนี้ไม่มีของอะไรแอบซ่อนอยู่ นะส่วนบ้านข้างล่างนี้เรายังไม่ได้ไปเราขอไปทางนี้ก่อน เผื่อจะเจอ อะไรดีๆดูเหมือนจะ โอ้ย ภาพมัน หน่วงๆนะฮะ ได้อยู่อะ โอ้ยปืนซูมกูก็มีกูเสือกไม่เล่น ตายไป เหมือนจะมีอีก โอ้ยมันยิงยากจังอะ ภาพมันหน่วงๆ ก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ยมันยิงโดนหัวกูอีก โอ้ ตายสักที เลือดจะหมดแล้ว หาเลือดก่อน หาเลือดก่อนบ้านนี้เราเข้าไปแล้วดีกว่า ต้องเป็นบ้านนี้ บ้านนี้เข้าไม่ได้โอ้ยเลือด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  ตรงนี้น่าจะมีของอะไรแอบซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ในเมื่อบ้านนี้มันไม่มี เราก็จะไปบ้านนี้นะฮะ บ้านนี้ไม่มีเลือดเลยเหรอ บ้านะ <laughs> บักกาเนอะ เลือดไปไหนหมดอะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่มีเลือด ตาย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 ไฟอะ ฮอสเหรอ ใช่ไหมหาม้านะฮะ มันให้เราหาม้าซึ่งเรารู้เลยว่าม้ามันอยู่ตรงนั้นและแน่นอนว่าการสำรวจของผมเนี่ย มันต้อง สำรวจก่อนอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเก็บ achievement เยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถ หาได้ นะฮะ แถวนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ปิดกั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงม้า ส่วนตรงนี้ล่ะเป็นอะไร เป็นแค่บ้าน ธรรมดา แล้วก็มี กระดาษอะไรก็ไม่รู้ด้วย เปิดออกมาเจอม้าสองตัวนะฮะ แต่ดูเหมือนข้างหลังม้านี่จะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นะขอดูเจ้าโรงตรงนี้ก่อนว่า มีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า ตรงนี้เป็นประตูที่ ไม่สามารถเปิดได้จากทางนี้นะฮะแสดงว่าเราต้องไปเปิดจากทางข้างหน้า โอเคเปิดมา โอ้โหเจอม้าหลายตัวมาก เอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน โอ้ โหบังคับยาก บังคับยากจริงเนี่ย เอาติดไอ้เหี้ยเอากูมาตัวไหนวะเนี่ย ไม่มันบังคับยังไงวะ โอ้โห และให้กูไปไหนเนี่ย ไป เฮ้กลับ เอากด spacebar นี่คือหล่นเลยใช่ไหม ไปไหนวะเนี่ย มันให้กูไปไหนวะเนี่ย โอ้โหมันคือทางนี้นี่เองอย่ายิงกูนะเดี๋ยวกูตายหนีก่อน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มี <laughs> ไอ้ทางนี้ทางนี้ เอาชิบหายหล่น <laughs> โอ้บังคับยากบังคับยากมากแล้วขึ้นไม่ได้หรอ เฮียแล้วไปวนมาใหม่กันวนไปเลี้ยวซ้ายหน่อย พุ่งไป สุดกำลัง โดด ปึ๊บ โคตรเท่อะโคตรเท่ไอ้สัตว์ เฮ้ยเป็นโดเอ้า เอ้า go on the train มันบอกให้เราขึ้นรถไฟนะตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วไปฮะ ไม่ไหวแล้วเร็วๆต้องขึ้นรถไฟให้ได้ถ้าเราขึ้นไม่ได้นี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย ผมรู้สึกภาพหน่วงๆมากนะมีการเปลี่ยนแมปกันเล็กน้อยนะ ชิบหายแล้ว รถไฟอยู่ตรงนู้นวิ่งตามไป เร็ว ไม่ได้แล้วฮะจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าเราจะมาช้าไป บ้าอ่ะนี่มันเหมือนในหนังเลยนี่วันเนี้ย <laughs> ชิบหายแล้วฉากนี้เราจะตามรถไฟทันไหมเนี่ย Make train un top อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิกูยังตามรถไฟไม่ทันเลยเดี๋ยวก่อน จอดรอกูก่อน กูขึ้นไปไม่ทัน มาเร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีก เอาสิไม่มีเวลาแล้วขึ้น รถไฟไม่ทัน ไปแล้วไปแล้วตามไป อยู่คน <laughs> What the fuck อ๋อเราขับเป็นรถม้าได้ด้วยนะ ไอ้ถ้าขับรถม้าได้นี่โคตรเท่เอาคันนี้แหละ <laughs> แม่งเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวกว่าม้าตัวเดียวอีกเนี่ย โอ้แต่ถ้าเลี้ยวนี่มันเลี้ยวเลยเนี่ยเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ เอาง่ายๆว่าบังคับยากอ่ะโอ้ยยากไม่ได้เลี้ยวอย่างนั้นโอ้ มันเล่นยากอ่ะ ไม่ได้เล่นยากหรอกเอ้ยอ๋อแล้วมึงโดนแล้วมันอ๋อชิบหายชิบหาย บังคับยากมากบังคับยากมากบอกแค่นี้เอาแหลกแหลกแหลก เนี่ยฮะต้องไปให้ทันตรง รถไฟนะฮะถ้าเราไปไม่ทันนี่ โอ้ย บังคับยากเหลือเกิน เราคือเราต้องขึ้นรถไฟเหรอหรือว่ายังไงวะ โอเค เราขึ้นรถไฟมาแล้วนะ ไม่ได้เราทำอะไรวะ อ๋อเราเปิดเบรกนะฮะ โอเค เบรกนี่แม่นมีทั้งหมด7อันด้วยกันนะฮะ ตอนนี้เรา ชิบหายแล้วเราเบรกไป5แสดงว่าข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าหมดเลยนี่หว่า ชิบหายแล้วจะเฟลไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เฟลนะไม่เฟลนะ ไปเร็วเร็วเร็ว ต้องไปถอดเบรกนะฮะเหลืออีก2อันอันสุดท้าย แจม เอ้ย ไม่ได้ไปยิงไม่ได้หรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงเว้ย โอ้ยโอ้ย โอเค เบรกครบแล้ว ครบหรือยังวะตรงนี้ขึ้นได้เดี๋ยว โอ้ยโดนดีดกลับ ไปไหนวะเนี่ย โอ้8/7 เบรก disable คืออะไรวะ เอาแล้วกูออกมาไหนวะเนี่ย ไอ้กูทำอะไรอะ คืนอันนี้ขึ้นไม่ได้ เดินไปก็ไม่ได้เช่นกันอ๋อยังมีคนยิงกูอยู่เนี่ย <laughs> มีความพยายามสูงกันจริงๆพวกนี้ เราไม่สามารถเบรกรถไฟได้ Get ready to jump off ชิบหายละจำฝั่งไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็ได้ โอเค แล้วดูม้าดิ <laughs> ทำไมม้าเป็นยังไง อ้าวโอ้ยเย็ดเครถไฟพังเหรอวะโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวค่อยสนรถไฟแล้วกันกูสนตรงนี้ก่อนไม่ไหวละ Take the gold เก็บทองไว้นะฮะ โอเคแล้วทองอยู่ในรถนั่นนะ แต่ดูเหมือนว่า โจทย์เราจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นเล่นไป ดูดิ โหแล้วปืนนี้นี่แบบ ยิงไกลก็ไม่ค่อยจะได้ ได้สเกลมานะฮะ โอ้ แล้วเราก็ถึงสถานีโดยสวัสดิภาพนะฮะ โอ้อันนี้คือทองนะฮะ เก็บไปหมดได้ไงวะเนี่ย มีอยู่7อ๋อนี่8โอเค โอเค เราได้โกแล้ว เอานี่คือภารกิจจบเลยเหรอ แล้วก็มี เพื่อนขี่ม้ามาเหรอ
Got my gold.
นายมีทองของพวกเรา แล้ว ไงวะ
Thank you for it.
ขอบคุณสำหรับ เอาบักเอายังบักอยู่ <laughs> ดูเหมือนจะโดนปล้นนะเนี่ย เบนบอนเนอร์
Give it to me and I won't kill you.
เอามันมาให้ฉันไม่งั้นฉันจะฆ่านาย เฮ้อ
I take that as a no.
คุณจะตอบว่า no ใช่ไหม
Shame.
ก็ได้
All right, take them off.
เอาล่ะ
And get
ฆ่ามันซะแล้วก็เอาทองมันมา โอ๊ย what the เย้เคแม่งมีฉากหยุดเวลาด้วยไอสัตว์ แต่ยิงไอ้เหี้ยนั่นไม่ตายวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเคาน์เตอร์จริงเว้ยเนี่ย กูไม่มีม้าเหรอกูจะได้ขี่ตาม อ๋อ เออได้อยู่อะ เอาวะเอาวะ เราต้องไปเอาทองคืนนะฮะนะฮะ เอามันอยู่ไกลเกินเหรอ เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเอาเก็บเลือดก่อน โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นเมืองที่เราเข้ามาตอนแรกหรือเปล่า วนกันอยู่ในนี้แหละเอ้ยตรงไหนวะ เหมือนมีตัวในบ้านด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ยสุนหมดสุนหมดใจเย็น เอา ไอตัวในบ้านนี่มันอยู่ตรงไหนวะมองยากชิบหายเลยตัวในบ้านเนี่ยอยู่ไหนของแม่งวะ เออสัตว์ตัวนี้แม่งยิงยาก แต่ปืนเรากระสุนหมดแล้ว กับเลือดอีก40 46ซึ่ง ต้องบอกเลยว่า หาเลือดด่วนอย่าเพิ่งยิงกู จิบหายแล้ว โอ้ยเย็ดแค่คราวนี้ตัวนี้มีเกาะด้วยเหรอวะ โอ้ชิบหายชิบหายแล้ว อ๋อ ไม่มีเลือดเลยเหรอ มันโดนยิงหัวสองนัดไม่ตายเลยเหรอวะ ยังมีตัวอยู่แถวนี้อีก เอ้ายิงไม่โดนเฉย เอ้า หวังว่าจะหมด แต่ว่ายังไม่หมดนะฮะ เหมือนจะเป็นบอสหรือเปล่าตอนนั้น เอ้าแล้วมันโผล่ไม่ออกมายิงวะ เอาวะโดนวะโดนวะ สองนัดนะ ตามนัดแล้ว แต่ให้มันยิงโดนเราก็พอนะ มันโดนเป็นหลายนัดมากเลยนะ ตายแล้วโอ้ เลือด36ดีนะกูไม่ตายก่อน แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นภาพ ค่อยๆเลื่อนดอลลี่เข้าไปนะฮะ ทำให้เห็นภาพบรรยากาศในโบสถ์นะครับ กับผู้ชายคนนี้ที่เราไม่รู้ว่า เป็นใครเหมือนกันนะฮะแล้วทำไมเราต้องศรัทธาผู้ชายคนนี้ ในโบสถ์ นะครับผม เป็นสภาพที่โดนยิงจากเมื่อกี้นะฮะ
It's empty.
มันกระสุนหมดแล้วล่ะ
The gold was not for me. You have no idea what's coming.
ทอง มันไม่ใช่ของฉันหรอกและฉันก็ไม่มีความคิดเลยว่า กูจะทำ อะไรต่อดี
Fuck this shit.
ไปตายซะ ใช่ป่าวะ fuck this shit ดิแปลว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ดูแค่ว่ามันฆ่าตัวเองตายแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง cutscene ที่ถ่ายลงมาใน ถ้ำนะฮะ เป็นช่องแคบมะละกากับเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัดจบไป นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้นที่ ก่อนจะมาเป็น Co-op Mission Storm นะฮะที่เพิ่ง cast ไปได้1 part นะฮะเหมือนกับว่า มันจะมีภาคต่ออยู่ประมาณ 3-4 ภาคด้วยกัน ภาคแรกนี่น่าจะเป็น Hunted นะ เป็นภาคที่เราไปล่ามังกรกันนะ แล้วก็ภาค 2 น่าจะเป็น Rank นะฮะ อาจจะเป็น Rank พอเป็น Rank เสร็จแล้วก็เป็นภาคนี้นะเป็น Western เสร็จแล้วพอ Western เสร็จก็จะมาเป็นเจ้า Storm นะครับผม ซึ่งถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าที่ผมพูดไปก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับ และที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ ทำไม กลายเป็นว่า เหมือนมันยังไม่จบยังไงไม่รู้
We've lost the gold, but we shouldn't despair. We have found another energy source.
Where
Where?
ว่าแล้ว คำพูดนี้คือคำพูดที่ต่อจาก Storm นะฮะอ๋อ อันนี้คือจบจริง <laughs> โอเค บาย